โรงเรียนบ้านมัดกานกทาขุมปูน ได้ดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ขี่ตั๊กแตนจับช้าง เริ่มจากการวางแผนประชุม ระหว่างผู้อำนวยการ คณะครู และบุคลากร ในแนวทางการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ และคิดเลขเป็นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 นำข้อมูลสารสนเทศ ผลการทดสอบก่อนเรียน ในภาพรวมของรายวิชาภาษาไทย และวิชาคณิตศาสตร์ มาพิจารณาพบว่าอยู่ในระดับปรับปรุงและพอใช้ ครูได้พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ตามหลักการ Active Learning กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด มีปฏิสัมพันธ์กับการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนลงมือทำ มีส่วนร่วมกับกิจกรรมในห้องเรียน รู้จักการแก้ปัญหา และให้นักเรียนสะท้อนผลจากการทำกิจกรรม รวมทั้งมุ่งเน้นในการพัฒนาตัวชี้วัดที่ไม่ผ่าน คณะครูได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนมองเรื่องที่ยากให้ง่ายขึ้น และแก้โจทย์ปัญหาได้ ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านมัดกานกทาขุมปูน ได้ใช้บทเรียนสำเร็จรูปในวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อช่วยให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สามารถเรียนรู้เรื่องการบวกลบคูณหารทศนิยม ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนี้ เริ่มต้นจากพื้นฐานของจำนวนทศนิยม การอ่านค่า และเปรียบเทียบทศนิยม นักเรียนได้ฝึกฝนผ่านบทเรียนสำเร็จรูปที่มีตัวอย่าง อธิบายเป็นลำดับขั้นตอน ใช้แบบฝึกหัดในบทเรียนสำเร็จรูป พร้อมออกแบบแบบฝึกหัดเพิ่มเติมให้กับนักเรียน ทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง และทบทวนซ้ำได้ ซึ่งส่งผลดีกับนักเรียนในหลาย ๆ ด้าน เช่น ช่วยให้นักเรียนเข้าใจเรื่องทศนิยมได้ง่ายขึ้น ผ่านตัวอย่างและแบบฝึกหัด เพิ่มทักษะการคิดเลขได้อย่างเป็นระบบและแม่นยำ เสริมสร้างความมั่นใจในการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับทศนิยม ลดช่องว่างของนักเรียนที่เรียนรู้ช้า ด้วยการเรียนรู้แบบเป็นขั้นตอน นอกจากนี้ยังช่วยยกระดับคุณภาพการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ของโรงเรียน และช่วยให้ครูสามารถบริหารเวลาได้ดีขึ้น และมุ่งพัฒนานักเรียนเฉพาะกลุ่มได้ดี การใช้บทเรียนสำเร็จรูป เพื่อสอนเรื่องการบวกลบคูณหารทศนิยม จะช่วยให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น มีทักษะการคิดเลขที่ถูกต้อง และมีความมั่นใจในการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายของโครงการ ขี่ตั๊กแตนจับช้าง ที่ต้องการพัฒนาให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น เพื่อให้การใช้บทเรียนสำเร็จรูปในห้องเรียนเกิดประสิทธิภาพสูงสุด โรงเรียนได้จัดให้มีการนิเทศติดตามผลอย่างเป็นระบบ โดยมีแนวทางดังนี้ 1. การสังเกตการสอนในห้องเรียน ผู้อำนวยการและฝ่ายวิชาการเข้าเยี่ยมชั้นเรียนเพื่อตรวจสอบกระบวนการสอน ประเมินว่าครูใช้บทเรียนสำเร็จรูปได้อย่างเหมาะสม และนักเรียนมีส่วนร่วมอย่างไร 2. การสัมภาษณ์และรับฟังความเห็นจากครูผู้สอน ครูสามารถสะท้อนปัญหา และข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการใช้บทเรียนสำเร็จรูป หากพบว่านักเรียนบางกลุ่มยังมีปัญหา ฝ่ายวิชาการจะช่วยแนะนำแนวทางเพิ่มเติม 3. การตรวจสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน วิเคราะห์คะแนนก่อนเรียน และหลังเรียนของนักเรียนในแต่ละห้อง ติดตามความก้าวหน้าของนักเรียนที่มีปัญหา และปรับแผนการสอนให้เหมาะสม 4. การปรับปรุงและพัฒนาการสอนอย่างต่อเนื่อง ประชุมครูในสายชั้น เพื่อแลกเปลี่ยนแนวทางที่ได้ผล และปรับบทเรียนให้เหมาะสม ฝ่ายวิชาการจัดอบรมเสริมให้ครูสามารถใช้เทคนิคการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท้ายนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่า แนวทางนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน โรงเรียนบ้านมัดกานกทาขุมปูน ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับฟัง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ